สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการนำเสนอรถมือสองในราคาคุณภาพค่ะ วันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถกระบะสวยๆของ Mazda ค่ะ กับรถ Mazda BT50 2.5 Smart Cab ปี 2007 ค่ะ รถสภาพสวยนะคะ ได้บางเดิมทั้งคันเลยค่ะ ไม่ช้ำไม่โทรมแน่นอนค่ะ พร้อมใช้งานเลย รถขับเคลื่อนไปแล้วกว่า 249,000 กว่ากิโลเมตรค่ะ ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ธรรมดาเข้ากระชับเฟืองท้ายปกติไม่หอนค่ะ ส่วนเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรล 2,500 ซีซี เครื่องยนต์สมบูรณ์อัตราเร่งดี เครื่องแห้งๆเลยค่ะ ไม่มีปัญหาความร้อนนะคะ ช่วงล่างแน่นหนึบดี คัสซีสวยค่ะ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่มีดังค่ะ ใช้งานได้ตามปกติเลย สีทองสวยเงางามรอบคันค่ะ มีริ้วรอยแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ตัวบอดี้ตัวถังบางเดิมนะคะ หน้าหลังได้บางเดิมเลยค่ะ สวยๆกันเลยทีเดียว ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักและไม่เคยจมน้ำแน่นอนค่ะ กระบะปูพื้นไลเนอร์เรียบร้อยเสริมกันชนท้ายสวยๆเลยค่ะ ล้อแม็กสวยยางดีดอกเต็มใช้งานได้อีกนานเลย เราไปเยี่ยมชมภายในกันต่อเลยค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ถือว่าสวยสะอาดกว้างขวางมากๆเลยค่ะ รถตกแต่งด้วยสีเบจคอนโซลหน้าแต่งสีดำนะคะ ดูสวยเรียบหรู ดูสวยสะอาดตามากค่ะ เบาะกำมะหยี่ผสมหนังสีเบจคู่หน้า เบาะฝั่งคนขับมีริ้วรอยบ้างนะคะ ตามการใช้งานค่ะ เบาะแคปเป็นเบาะหนังสีดำไม่มีขาดค่ะ พวงมาลัยพาวเวอร์ กระจกปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า แอร์เย็นฉ่ำวิทยุซีดีมีพร้อมค่ะ ภาษีพรบไม่ขาดเอกสารเล่มพร้อมโอน มาส่งต่อกันในราคาเพียง 159,000 บาทเท่านั้นค่ะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะเอาไว้ใช้งานนะคะ หรือกำลังมองหารถสไตล์ของ Mazda อยู่นะคะ ได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ รถขับขี่ดีพร้อมใช้งานกันเลยค่ะ สามารถไปดูรถและไปทดลองขับกันได้ที่ตลาดไทปทุมธานีค่ะ แอดมินจะทิ้งเบอร์ติดต่อของเจ้าของรถไว้ด้านล่างคลิปเช่นเคยนะคะ ใครมีข้อสอบถามหรืออยากจะนัดดูรถหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อพูดคุยได้โดยตรงกับเจ้าของรถเลยค่ะ และหากในคลิปนี้แอดมินแจ้งข้อมูลผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมแอดมินจนจบคลิปนะคะ โอกาสหน้าจะมีรถสวยๆในราคาคุณภาพคันไหนมาให้ได้รับชมกันอีก อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ